ปัจจุบันนะคะ บริษัทมิตรแท้ประกันภัยนะคะ มีทุนจดทะเบียนนะคะ อยู่ประมาณเกือบเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท ถือว่าเป็นบริษัทที่มั่นคงมาก ในส่วนของงานประกันที่เป็นวินาศภัยนะคะ แล้ววินาศภัยที่เรากำลังคุยกันนะคะ ในส่วนของมิตรแท้เองนะคะ ก็มีขายทุกอย่างที่เป็นวินาศภัยนะคะ ฉะนั้นเรามาเรียนรู้เรื่องสินค้าว่า แล้วมิตรแท้ประกันภัยขายอะไรบ้าง ก่อนที่จะมาตรงนั้นนะคะ เราต้องมาทำความเข้าใจกับไอ้คำว่าประกัน ประกันที่เราเข้าใจนะคะ มันก็จะมีในส่วนของประกันชีวิต กับประกันวินาศภัย แต่วันนี้นะคะ เราจะไม่คุยกันเรื่องประกันชีวิต ไม่ต้องกลัวนะคะสำหรับใครที่ยังขยาดเรื่องประกันชีวิต ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดี แต่หลายๆท่านนะคะ ก็เคยซื้อประกันชีวิตไว้ แล้วมันก็หลุดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะเราไม่บางครั้งววิถีชีวิตคนเราหรือจังหวะชีวิตเนี่ยมันก็ไม่ได้รันต่อเนื่องโดยราบรื่นตลอดนะคะ ก็ไม่ว่ากันนะคะอ่ะประกันชีวิตในห้องนี้เราจะไม่คุยนะคะอ่ะทีนี้มาดูว่าในส่วนวินาศภัย ในประเทศไทยนะคะ ประกันวินาศภัยเราจะแบ่งแบ่งออกนะคะ เป็นทั้งหมดสี่ประเภทใหญ่ๆด้วยกัน อันดับแรกหรือเป็นประกันภัยที่เกิดขึ้นครั้งแรกของโลกนะคะ เมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาทราบข่าวว่าทีมโคราชเราไปสอบบัตรอนุญาตกันหลายๆท่านนะคะ แล้วก็มีหลายท่านที่สอบผ่านด้วยนะคะ ข้อที่ออกข้อสอบตลอดคือข้อนี้แหละ การประกันภัยที่เกิดขึ้นครั้งแรกของโลกเลยก็คือการประกันภัยทางทะเลและขนส่งนะคะ อันนี้ออกข้อสอบตลอดนะคะ ประกันอัคคีภัยนะคะ อันนี้เราคุ้นเคยอยู่แล้วนะคะ ประกันรถนะคะ ยิ่งใกล้ชิดใหญ่เลยนะคะ อย่างทุกท่านมาวันนี้นะคะ ทุกท่านคงไม่มีใครเดินมานะ ยกเว้นบ้านอยู่ตรงติดโรงแรมเลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็นั่งรถมา ไม่ว่าจะเป็นรถโดยสารหรือรถส่วนตัวนะคะ ทุกคนก็ต้องใช้รถนะคะ เป็นยานพาหนะในการเดินทางนะคะ แล้วก็ในส่วนของอย่างอื่นที่นอกเหนือจากที่เอ่ยมาถือว่าเป็นประกันเบ็ดเตล็ด ประกันเบ็ดเตล็ดมีอะไรบ้างยกตัวอย่าง ประกันป้ายเคยเห็นป้ายใหญ่ๆตามถนนไหมอ่า แบบนี้ก็ได้นะคะ เขาเรียกเป็นประกันป้าย ประกันกระจก ประกันกอล์ฟ ประกันสุนัขนะคะ อื่นๆที่นอกเหนือจากสามอย่างที่เอ่ยมาถือว่าเป็นเบ็ดเตล็ดหมดเลยนะคะ อ่ะทีนี้เราจะมาเจาะลึกเฉพาะในส่วนของรถนะคะ โดยเฉพาะนะคะ คนที่เริ่มนะคะ เข้ามาสู่ครอบครัวมิตรแท้ใหม่ๆเนี่ยนะคะ อย่าเพิ่งไป ใส่ใจในส่วนสินค้ามากมายมันจะทำให้เรางงนะคะการเรียนเหมือนกับเราเรียนหนังสือนะคะสมัยเป็นเด็กเราก็เริ่มหัดเขียนจากกอไก่ถ้าเป็นคนไทยนะคะถ้าใครเกิดในประเทศไทยนะคะเราก็ค่อยๆเขียนไปนะคะแต่ถามว่าในเรื่องของธุรกิจเราก็ต้องเรียนสินค้านะคะเอาแต่ละชิ้นนะคะอ่ะทีนี้เรามาเจาะลึกในเรื่องของรถรถที่เราเอ่ยกันก็คือรถที่วิ่งบนถนนที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์นะคะรถก็จะแบ่งออกนะคะประกันในส่วนของรถจะแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันนะคะส่วนแรกเขาเรียกว่าภาคบังคับ อันนี้ทำความเข้าใจนะคะภาคบังคับ ใครบังคับเราคะ รัฐบาล นะคะกฎหมาย นะคะกฎหมายที่อยู่ในประเทศเป็น ตัวบังคับ ผู้ที่ ใช้รถนะคะหรือ ถ้าตามภาษากฎหมายก็คือพรบเป็นพระราชบัญญัติ นะคะอันนี้บังคับ ซึ่งปัจจุบันบังคับแน่นอนนะคะเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมเขาถึงบังคับนะคะแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือภาคสมัครใจคำว่าสมัครใจหมายถึงอยู่ที่ความพึงพอใจของผู้ซื้อจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้ ถูกไหมคะ อ่าเป็นภาคสมัครใจนะคะ แล้วความคุ้มครองล่ะคะ ภาคสมัครใจความคุ้มครองนะคะจะแตกต่างกัน นะคะเพราะว่าเงินที่จ่ายไปหรือที่ที่เราเรียกว่าเบี้ยประกันมันจะแตกต่างกันคนละราคานะคะฉะนั้นความคุ้มครองก็ จึงแตกต่างกันออกไปนั่นในส่วนของภาคสมัครใจ แล้วในส่วนของภาคบังคับนะคะท่านจะจ่ายเบี้ย แพงถูก ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับ รถ ชนิดของรถที่ท่านใช้ชนิดของรถที่ท่านจดทะเบียนนะคะไม่ว่าจะซื้อพรบในราคาใดๆก็ตามนะคะ ความคุ้มครองเท่ากันหมดเลย ทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์ไม่มีข้อแตกต่าง อ่ะทีนี้เราจะมาเจาะลึกว่า ในส่วนของภาคบังคับที่เราจ่ายเงินหรือจ่ายเบี้ยไม่เท่ากันแล้วทำไมความคุ้มครองมันเท่ากันแล้วคุ้มครองอะไรบ้างเรามาดูนะคะ ในส่วนของความคุ้มครอง เฉพาะส่วนที่เป็นพรบก่อนนะ อ่ะตอนนี้จะไปช้าถ้าเราได้ฐานความคุ้มครองพรบก่อนแล้วอย่างอื่นไม่ยาก นะคะคนเก่าก็ถือว่ามาเรียนรู้นะคะเพื่อที่จะนำไปถ่ายทอดกับองค์กรนะคะแต่สำหรับคนใหม่ๆนะคะดิฉันก็เชื่อว่านะคะคงเป็นเหมือนตัวดิฉันเองเมื่อสมัยเริ่มเข้ามาอยู่ครอบครัวมิตรแท้ใหม่ๆมึนตึ๊บ ไม่รู้เรื่อง แม้แต่คำว่าพรบนี่พูดไม่เป็น ทุกวันนี้หลายท่านยังพูดติดปากเลยประกันบุคคลประเภทสามพรบประเภทสามเคยได้ยินไหมคะ เราอย่าเรียกผิดนะคะถ้าเราเรียนแล้ววันนี้นะคะเรากลับออกไปเราต้องพูดที่ถูกพรบก็คือพรบนะคะพรบชื่อเต็มๆของเขาเลยนะอันนี้ไม่ต้องจดนะคะมันยาว พระราชบัญญัติ คุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นี่คือชื่อเต็มๆของพรบ เป็นพระราชบัญญัติที่ทางคณะรัฐมนตรีเป็นคนกำหนดขึ้นมานะคะในสมัยไหนในสมัยรัฐบาลใดๆรัฐบาลหนึ่งนะคะซึ่งย้อนกลับไปที่ใครอายุเป็นหมื่นวันเนี่ยจะพอจำเหตุการณ์ได้ <laughs> นะคะมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่ง รถแก๊สระเบิดตรงสี่แยกเพชรบุรี เคยได้ยินไหม เป็นเหตุการณ์ใหญ่แล้วเกิดความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน นะคะณวันนั้นประเทศไทยยังไม่ได้มีกฎหมายฉบับนี้ที่บังคับให้คนไทยต้องทำพรบ ใครทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ฉะนั้นจึงเป็นเหตุที่รัฐต้องสูญเสียเงินก้อนใหญ่ในการที่จะมาบรรเทาเหตุ เหตุการณ์ครั้งนั้น นะคะจึงเกิด การไปถกกันนะคะในสภาแล้วก็เกิดกฎหมายฉบับนี้ขึ้นเป็นพระราชบัญญัติว่าตั้งแต่นี้ไปนะใครที่ครอบครองรถในประเทศไทย จะต้องซื้อพรบเพื่อ นะคะเอาไว้ดูแลครอบดูแลกรณีเกิดอุบัติเหตุ สำหรับผู้ประสบภัยทุกชีวิต นะคะจึงเกิดเป็นเรื่องของพรบขึ้นมานะคะ ฉะนั้นในส่วนของความคุ้มครองก็เลยเท่ากันอ่าทีนี้มาดูว่าเท่ากันอย่างไรนะคะสิทธิ์ในการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนตามพรบเมื่อรถคันนั้นไปประสบเหตุไม่ว่าจะเป็นลงเองมีคู่กรณี เมาหรือไม่เมา นะคะพรบฉบับนี้ก็คุ้มครองเท่ากัน โดยเขาจะแบ่งออกเป็นค่าเสียหายเบื้องต้น ข้อที่หนึ่งตรงนี้นะคะใครที่มีแฟ้มนะคะมันจะอยู่ในแฟ้มอยู่แล้วนะคะ ค่าเสียหายเบื้องต้นตรงนี้นะคะ คนที่ประสบเหตุไม่ว่าจะเป็นฝ่ายถูกฝ่ายผิดได้หมดเลยนะคะตรงนี้ ยังไม่ต้องไปชี้ว่าใครถูกใครผิดไม่ต้องไปตัดสินว่า ใครมีใบขับขี่หรือไม่มี โอเคไหมพรบนะคะในส่วนของความคุ้มครองในการรักษาจะไม่เกี่ยวข้องกับใบขับขี่ แต่เวลาไปเกิดเหตุแล้ว เวลาท่านนะคะคุยกับคุณพี่ตำรวจ นะคะจะไปเกี่ยวข้องกับกฎจราจร จะเป็น ความผิดอีกกระทงหนึ่งมันแยกส่วนนะ อ่ะมาดูว่าค่าเสียหายเบื้องต้นนะคะจ่ายอะไรบ้างในส่วนของค่าเสียหายเบื้องต้นนะคะก็จะแบ่งเป็นส่วนกรณีบาดเจ็บ อุบัติเหตุแล้วบาดเจ็บเข้าโรงพยาบาล เมื่อเข้าโรงพยาบาลก็ต้องมีค่ารักษาพยาบาล ในส่วนของค่ารักษาพยาบาลนะคะเขาจะจ่ายได้สูงสุดไม่เกิน ตืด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  ตรงไหนแล้วป่ะ ไม่เกินหนึ่งหมื่นห้าพันบาท อ่ะข้อนี้นะไม่เกินหนึ่งหมื่นห้าพันบาท และถ้ากรณีเดทเสียชีวิต นะคะ ค่าเสียหายเบื้องต้นตรงนี้ก็จะจ่ายได้ศพละ ใช้คำว่าศพละ นะคะ สามหมื่นห้าพันบาท ไปช้านิดนึงนะคะ นั่นหมายความว่าค่าเสียหายเบื้องต้นนะคะจะจ่ายนะคะ รวมเบ็ดเสร็จแล้วไม่เกินห้าหมื่นบาท จ่ายตามจริงนะเช่นอ่ายกเหตุการณ์นะคะ เหตุการณ์นะคะ รถกระบะ หนึ่งคัน มีผู้นั่งไปด้วย ทั้งหมด ห้าคน ห้าคนรวมคนขับเป็นหก เลยโค้ง ด้วยความที่ว่าฝนตกหนักตอนหัวค่ำ นะคะถนนมันลื่นนะคะแล้วมองไม่เห็นนะคะ เลยโค้ง รถพลิกคว่ำ บาดเจ็บสาหัสทั้งหมด ฟังนะบาดเจ็บสาหัสทั้งหมดนะคะ พอเกิดอุบัติเหตุปั๊บ รถคันนี้พังไม่พังไม่รู้แหละรู้แต่ว่าคนบาดเจ็บมีผู้บาดเจ็บแน่นอนนะคะให้นำผู้ป่วยอ่าผู้บาดเจ็บเข้าโรงพยาบาล นะคะ เริ่มแรกเลยค่ารักษาพยาบาลเนี่ยดูนะ ค่ารักษาพยาบาลเนี่ยเขาจะไม่ถามนะคะเริ่มต้นเนี่ยให้ รักษาไปก่อนจะคนละสองหมื่นสามหมื่นอะไรก็ว่าไป นะคะแต่เบื้องต้นคือสูงสุดได้ไม่เกินหมื่นห้า นะคะแล้วทีนี้นะคะเขาค่อยมาแบ่งแยกว่า ใครถูกใครผิดทีหลังอ่ะสมมติเหตุการณ์นี้นะคะเข้ารับการรักษาพยาบาลนะคะแล้วมีการนอนโรงพยาบาลแอดมิด เหตุการณ์ครั้งนี้ถ้า ใครเคยอ่า คุ้นเคยเรื่องกฎหมายเหตุการณ์นี้ใครผิดคะ คนขับ หรือถนน ถนนลื่นน่ะ นะคะเหตุการณ์ครั้งนี้คนขับผิดคนเดียวนะ เพราะไปลงเองค่ะ ฉะนั้นในส่วนของ การจ่ายนะคะเดี๋ยวมาดูนะคะ พอเกิดเหตุปั๊บเขาจะแยกส่วนว่าคนไหนถูกคนไหนผิดจากเหตุการณ์นะคะเรารู้อยู่แล้วว่าคนขับผิดผิดคนเดียวด้วย ฉะนั้นในส่วนที่เหลืออีกห้าคนจะกลายเป็นฝ่ายถูกทั้งหมดที่นั่งไปด้วย ทีนี้มาดูการจ่าย เฉพาะในส่วนพรบนะยังไม่คุยประกันตัวอื่นเลยนะคะ ในส่วนของการจ่ายคนบาดเจ็บเข้าโรงพยาบาลทั้งหมดละ ทีนี้สมมุติว่า ทุกคนเลย ได้บาดเจ็บสาหัสเสียค่ารักษาพยาบาลไปคนละ สองหมื่น บาทฟังนะคนละ สองหมื่น สองหมื่น อ่ะวิธีการทำงานของประกันเนี่ย ค่าเสียหายเบื้องต้นเขาจะวิ่งทำงานก่อน วิธีปฏิบัติ ฉะนั้นข้อที่หนึ่งค่าเสียหายเบื้องต้นทำงานก่อน เมื่อเมื่อครู่ยกตัวอย่างไปว่าเสียค่ารักษาพยาบาลเป็นคนละเท่าไหร่คะ สองหมื่น สองหมื่นนะ ข้อหนึ่งได้ไปคนละเท่าไหร่คะ สูงสุดค่ารักษาพยาบาล อ่าได้แล้วหมื่นห้าเพราะมันไม่เกินไงคือจ่ายได้แค่หมื่นห้า ก็คือก็ตั้งเบิกจากค่าค่าเบื้องต้นก่อนนะคะค่าเสียเบื้องต้นไปก่อน แต่มันไม่พอมันขาดเท่าไหร่ โรงโรงพยาบาลบอกว่าไม่มันไม่พอค่ะคนละห้าพันบาท เพราะว่าต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลคนละสองหมื่น ฉะนั้นในส่วนที่มันเกินมาเนี่ยค่ะ ตรงนี้แหละเป็นประเด็นว่าเราต้องเข้าใจ ส่วนที่เกินมาเนี่ย คนที่จะเบิกนะคะโรงพยาบาลจะตั้งเบิก จากพรบฉบับนี้ได้เนี่ยก็คือบุคคลที่เป็นฝ่ายถูกเท่านั้น ซึ่งใครบ้างเป็นฝ่ายถูก ทุกคนทั้งห้าคนยกเว้นคนขับ อ่าฉะนั้นในห้าท่านที่บาดเจ็บสาหัสเนี่ยโรงพยาบาลก็จะตั้งเบิกเพิ่มอีกคนละห้าพันเพื่อให้ครบสองหมื่น แต่มีแค่คนขับคนเดียว ไปเบิกกับใครอ่ะ <laughs> เพราะเขาได้สูงสุดหมื่นห้า ต้องควักกระเป๋าเอง จ่ายเพิ่มนึกออกไหมคะ อ่ะอันนี้คือในส่วนของค่ารักษาพยาบาล แล้ว จะท่านจะสังเกตว่าเขาจะมีตรงประโยคว่าเพิ่มค่าชดเชยกรณีเข้าโรงพยาบาลเป็นผู้ป่วยในสองร้อยต่อวันวงเล็บไม่เกินยี่สิบวัน ตรงนี้นะคะเพิ่งได้มาประมาณสองปีที่แล้ว ให้เฉพาะคนที่แอดมิดเป็นฝ่ายถูกเท่านั้น คือกรณีเข้าโรงพยาบาลแล้วเป็นฝ่ายถูกจะได้ค่านอนด้วยเราเรียกให้สั้นๆว่าค่านอนค่าเสียเวลา วันละสองร้อยแต่ต้องไม่เกินยี่สิบวัน ฉะนั้นคนที่เป็นฝ่ายถูกจะเป็นคนได้ถ้าเข้าโรงพยาบาลแบบแอดมิดนะคะ อ่ะทีนี้เหตุการณ์นี้นะคะบอกแล้วว่าบาดเจ็บสาหัส ระยะเวลาต่อมานะคะ สมมติเสียชีวิตหมดเลย จะได้เข้าใจง่ายอ่ะเสียชีวิตหมดเลยทั้งหก คนขับก็เสียชีวิตอีกห้าท่านที่นั่งไปด้วยก็เสียชีวิต แล้วจ่ายยังไงคะ คนขับก่อน คนขับได้เท่าไหร่ คนขับได้แค่สามหมื่นห้า เพราะรวมแล้วต้องไม่คือโรงพยาบาลตั้งเบิกไปแล้วค่ารักษาพยาบาลสูงสุดไปแล้วหมื่นห้า ฉะนั้นทายาทจะได้ค่าปลงศพของคนขับนะคะ แค่สามหมื่นห้าเพราะรวมแล้วต้องไม่เกินห้าหมื่น แล้วสำหรับคนที่เป็นฝ่ายถูกอีกห้าศพ นะคะทายาทนะคะก็จะรับนะคะก็คือ เสียชีวิตหรือทุพพลภาพนะคะหรือบางท่านไม่ตายนะคะแต่ทุพพลภาพถาวรแบบเนี้ยก็จะต้องได้เพิ่มใช้คำว่าได้เพิ่มนะ ได้เพิ่มจากค่ารักษาพยาบาล เพื่อให้ครบสองแสนอย่างเช่นเมื่อครู่ค่ารักษาพยาบาลหมดไปเท่าไหร่ คนละเท่าไหร่ สองหมื่นนะคะคนละสองหมื่นได้ไปละนะคะฉะนั้นทายาทนะคะกรณีเสียชีวิตไปแล้วทายาทจะรับเพิ่มอีกเท่าไหร่คะ แสนแปดถูกต้องค่ะ นี่คือวิธีการจ่ายจริงๆ ฉะนั้นไม่ใช่ว่าโอ้โห อย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้คือตามกฎหมายคือแบบนี้เด๊ะเลยนี่คือกรณีที่ บาดเจ็บแล้วระยะเวลาต่อมาเสียชีวิตแต่ถ้า ขับไปนะคะหรือเกิดอุบัติเหตุแล้วเดท ทันที แล้วเดทแบบถูกด้วยเรียกว่าตายถูกสมมติเวลาจะบรรยายจะชอบพูดสั้นๆให้เข้าใจง่าย ตายผิดกับตายถูกอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ถ้าทันทีก็คือได้สองแสน ถ้าเป็นตายถูกถ้าตายผิดก็คือได้แค่สามหมื่นห้าเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้มันจะมีบางเคสที่เข้าใจผิดในส่วนของค่ารักษาพยาบาล เคยเจอกับเพื่อนตัวเองนะคะ เขาก็เถียงเราใหญ่เลยเพราะเขารู้มาเขาไม่ไม่รู้ว่าได้ความรู้มาจากไหนก็ประมาณนี้แหละเอาให้ความรู้กันไป แล้วเขาก็มีพี่ชายบาดเจ็บจากมอไซค์แล้วเข้าโรงพยาบาล จ่ายค่ารักษาพยาบาลคือเบิกโรงพยาบาลตั้งเบิกไปแล้วห้าพัน เขาก็บอกว่ามันไม่ได้ไม่ใช่เขาต้องได้เงินอีกหมื่นบาทเราก็บอกว่าจะไปเอามาจากไหนเงินหมื่นน่ะคือเขาเข้าใจว่าค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้นได้สูงสุดเท่าไหร่หมื่นห้า แล้วเขาคิดว่าเมื่อโรงพยาบาลตั้งเบิกไปแล้วห้าพันเขาจะต้องได้เงินสดทอนคืนมาเป็นของตัวเองอีกหมื่นนึง เราก็บอกว่ามันไม่ใช่กฎหมายฉบับเนี้ยมันจะเป็นเหมือนสวัสดิการให้กับคนไทยให้กับคนประสบภัย มันเป็นสวัสดิสงเคราะห์ประมาณนั้นคุณจะไปบอกว่าคุณเข้าโรงพยาบาลเท่านี้แล้วที่เหลือคุณต้องได้เป็นเงินสดมันไม่ใช่ คือบางคนเข้าใจผิดจริงๆนะ ฉะนั้นเราต้องเอาเอาข้อมูลให้ถูกต้องอะค่ะเพราะเวลาสื่อสารหรือไปเจอเหตุการณ์จริงจะได้ตอบเขาได้สรุปว่าถ้าเกิด อุบัติเหตุแล้วบาดเจ็บให้ โรงพยาบาลนะคะดูแลแล้วทำการตั้งเบิกนะคะแล้วค่อยมาดูว่าคนไหนเป็นฝ่ายถูกฝ่ายผิด แล้วเสียค่ารักษาพยาบาลไปเท่าไหร่ อะไรประมาณนี้นะคะแล้วเวลาบาดเจ็บจริงๆเข้าโรงพยาบาลเนี่ยต้องคุยนะคะคุณคุณพยาบาลก็จะถามว่าเป็นอะไรมาถูกไหม พอเป็นอะไรมาปุ๊บนะคะเราก็ต้องตอบทันทีว่าเกิดอุบัติเหตุโดยรถ รถอะไรก็ว่าไปโมอไซค์รถยนต์อะไรก็ว่าไปนะคะโรงพยาบาลเขาก็จะทำเรื่องตั้งเบิกของเขาเอง นะคะไม่ต้องควักเงินนะแต่บางคนบอกว่าควักแล้วอ่ะควักแล้วคุณก็เอาใบเสร็จนั่นแหละค่ะมาทำเรื่องตั้งเบิกกับบริษัทอีกทีนึง นะคะทั้งในถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์นะคะรถจักรยานยนต์ก็ไปทำเรื่องตั้งเบิกที่บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถเพราะว่าณปัจจุบันรัฐบาลนะคะให้บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถเนี่ยเป็นผู้ดูแลเรื่องค่าสินไหมทดแทนในส่วนของรถจักรยานยนต์ทั้งหมด แต่ถ้าเป็นเรื่องของรถยนต์ก็จะแล้วแต่รถที่ คันนั้นๆไปทำพรบไว้กับบริษัทอะไร ถ้าทำไว้กับมิตรแท้ก็มาตั้งเบิกกับมิตรแท้ ถ้าไปทำไว้กับวิริยะก็ไปตั้งเบิกกับวิริยะหรือกับบริษัทอื่นๆที่ท่านซื้อมานะคะอันนี้ในส่วนของ ค่า นะคะพรบที่เราคุยกันว่าเป็นสิทธิในการเรียกร้องมีแค่นี้ค่ะไม่มีอะไรพรบมีแค่นี้จริงๆจะสังเกตว่าเราไม่คุยเรื่องทรัพย์สินเลยเพราะว่าเวลาเกิดเหตุจริงทรัพย์สินเสียหายไหม รถเสียหาย แต่ให้จำหลักง่ายๆพรบ ซ่อมคน ไม่ซ่อมรถ จำแค่นี้พรบซ่อมคนไม่ซ่อมรถ นะคะ ส่วนเรื่องทรัพย์สินท่านไป ถกกันเองนะคะไปว่ากันเองนะคะอ่ะพรบจบไปแล้ว พอเข้าใจไหมคะ นะคะโอเคเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างนะคะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผ่านๆไปก็จะเริ่มชินเองก็จะเข้าใจเอง